เขานิยมทั้งโคนมมา พันดีแต่เพลงโคราชเชิญญาติไปดู ที่บ้านพัน ดุง บ้านพันดุงนี่เป็นบ้านที่มีหมอเพลงโคราชเยอะที่สุดนะครับ เนืองพันเนืองพันดุงเปลียวพันดุงบัวริมพันดุง สุนทรพันดุงสุนทรีหน่อยพันดุง แต่ไม่ทราบว่าอาจารย์ไปค้นหาหมอเพลงบรรพดุงยังไงไม่เจอนะครับเพราะว่าเขาลบเขาไปอยู่ในเมืองหมดแล้ว มาดูสวนทุ่งละเนอลุงพี เตอเติ้นของดีเอ่ยบ้านน้ำชา มีกิจกรรมหลายอย่างต่างๆนานาอำเภอขามทะเลซอนี่ผมจะขอนำชมมา จะตอกย้ำคำนิยามไม่หนีย้ำนี้เต็งโมหวานพันดีกำลังอยู่ในความนิยมมาอยู่ในความนิยมตัวผมไม่หนียศบางทีไม่หนีโดดนะ นี่เย่ง จะร้องรำนำชีเส้นมีน้ำชารสชาติโอชาตัวฉันจะนำชิมมา อาหารท้องถิ่นหากินเอาทั้งน้ำทั้งข้าว ก็กินอิ่มถ้ายังไม่อิ่มก็ซื้อมีเอาไปขัวกิน เอง นี่พูดถึงเรื่องมี พอพูดถึงเรื่องขัวมี